กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีก็อยู่ใน BETFLIK เจ็ดแปดเก้านะทุกคนอยู่กับเกม Santa Wonderland เนาะไม่ได้จัดเกมนี้มานานและขอลองจัดซะหน่อยนะทุกคนมีก็อยู่ สี่หมื่นสามพัน ดูรายการจ่ายแป๊บหนึ่งหมีเป็นตัวแพงสุดนะคะ ถูกสุดจะเป็นตัวสุดท้ายเลยแล้วก็ Santa เป็น วาย เนาะก็มีฟีเจอร์ทั้งหมด ห้า อย่าง อ่ะ ขอให้มันได้ level up เยอะๆมี สี่หมื่นสามพัน ไม้แรกขอซื้อ สี่พันห้าร้อย ก่อน เออ เป็นเกมที่แตกยากอยู่เกมนี้ เหมือนเดิมทุกคนเล่นสักห้าไม้ ไม่รู้จะเหลือเงินหรือเปล่านะ อันนี้คือยังไม่ได้เข้าฟรีเกมนะทุกคน เออ คือก็ได้แบบได้ฟีเจอร์เยอะแล้วอะ อื้อหือ อยากได้อีกฟีเจอร์หนึ่งจังเลย แต่ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร มาเข้าสู่ฟรีเกม กลัวฟรีเกมมันให้น้อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม หลอดขึ้นนิดเดียวเองอะเออ ไปเยอะๆก่อน ต้องมาเยอะนะดอกนี้ ยังไม่เต็ม <laughs> แต่โคตรยากทุกคนซื้อ สี่พันห้าร้อย ได้มา สี่ร้อย อ่ะ คิดดู ก็คือเราจะเล่นห้าไม้ <laughs> ไม่อยากจะเกลือเลย อย่าหมดตูดเด้อ ไม้ที่สอง หกพัน โอ้โห ซานต้าให้น้อยมากเลยอะ เออ แต่ยังไม่ได้ เหลือเยอะอยู่ ต้องเหลือน้อยกว่านี้ เข้าเหอะ ให้น้อยอีกแล้วอ่ะ มันเหมือนจะรอดมันก็ไม่รอดทุกคน โอ้โห ไม่ถึงเลเวลสองสักที อ่ะ ไม้ที่สาม เจ็ดพันห้า ไปจ้า รอบนี้คือให้น้อยมาก หมดไปสามฟีเจอร์แล้วทุกคน สี่ฟีเจอร์แล้ว ยังได้ไม่ถึงครึ่งหลอดเลย เหมือนยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้น้อยลงเรื่อยๆ ไม้ที่สี่ทุกคน ไป เรากำลังจะจบคลิปแล้วนะคะ จบไปกับความเกลือ หรือว่าไม้ที่ห้าเราลองใส่สุดดีไหมยาย เอาไงดี ยายจะลองใส่สุดดีไหมนะ เออ ให้มันได้เยอะๆหน่อย แต่ก็ยังได้ไม่เยอะเลยว่ะทุกคน ยังน้อยอยู่ โอ้โห เหลือยังเยอะ มันเหลือเยอะเกิน อ่ะ ไม้ที่ห้าทุกคน ไม่ใส่สุดหรอก เสียดายตังค์ อืม ซื้อหมื่นไป ไม้สุดท้ายแล้ว คือมาเล่นเกมนี้ที่ไรก็เกลือตลอดเลยอะ เออ ไม่เคยได้กำไรดีๆเลย แต่เคยได้กำไรอยู่อะทุกคน เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้อะ เคยได้แค่ครั้งเดียวอะ แล้วก็ไม่เคยได้อีกเลย เกลือตลอดเลยจ้า อืม ไปยาวๆก่อน เก็บให้มันใกล้หมด ได้ยัง ยังอีกเหรอ ต้องได้แล้วแหละ เนี่ยพอเราจะได้เลเวลขึ้นมันจะให้น้อยอะทุกคนดูดิ คือมันเหลือนิดเดียวอะเราจะได้ level up แล้วอะ เอาไงดีอะ ไม้ที่หกเลยไหม <laughs> อะ ไหนๆยายก็เหลือตังค์แค่นี้ละทุกคน ลองดูไม้ที่หกใส่สุดที่เหลือ รอบนี้ขอเลเวลสองสักรอบเถอะ เนี่ยได้ข้างนอกเยอะอย่างเงี้ย ข้างในจะได้ไหมเนี่ย มา เข้าฟรีเกม เออ แต่ยังได้ไม่เยอะ ยังได้น้อยอยู่ เหลืออีกเยอะเลยทุกคน ได้ปะ เออ ได้เหอะ ขอสักทีเลเวลสองเนี่ย โอ้กว่าจะได้ ขอเลเวลสามเด้อ ช่วยกันหน่อย ไม้สุดท้ายแล้ว ให้น้อยอีกแล้วอ่ะ อืม น่าจะให้แค่เลเวลสองทุกคน เซ็งมาก นึกว่าจะได้สักเลเวลสาม อืม โอเค แต่อย่างน้อยเล่นรอบนี้ก็คือแตกมาพัน <laughs> จะร้องไห้ ปิดเสียงเกมเลยทุกคน สุดท้ายก็ได้กำไรสักทีนะคะ ได้กำไรแค่ไม้เดียว แล้วก็เกลืออยู่ดี แล้วเกลือโคตรเยอะเลย ได้กำไรมาแค่พันเดียว โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้กัมมี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย